pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทุ่มเทเพื่อรัก Dedicate to you ตอน ทุ่มเท ยี่สิบเจ็ด ไหนละความสุขที่เคยวาดฝันไว้
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ตัวละคร เหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง สถานที่มีอยู่จริงเป็นบางกรณี นักเขียนนำมาปรับแต่งใช้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในนิยายเพียงเท่านั้น และนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวาย ชายรักชาย เคะท้องได้ หากนักอ่านที่ไม่ชอบแนวนี้ หรือว่าไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อน หากทำใจได้ก็กดรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พิกวามีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกึ่งยินยอมกับคอน sexual harming มีการบรรยายฉากเลิฟซีนผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
คอยหลังจากที่เฮฟได้นำของเดลิเวอรี่ไปส่งให้กับเด็กๆอย่างบ้านฝั่งตรงกันข้าม สองพี่น้องจึงได้เวลาเปิดอกคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ทันที เจ้าฮาร์ปน้อยใจสินะ ถึงวิ่งปรูดหนีไปดามใจอยู่บ้านน้องบูรูน่ะ ประมุขของบ้านได้เอ่ยปากขึ้นมา หลังจากคนเป็นแม่ยอมสารภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน ลงมาบนโต๊ะอาหาร ซึ่งในตอนนี้มีกันอยู่เพียงแค่สองคนพี่น้องที่ได้นั่งเปิดอกคุยกันอยู่ระหว่างรอให้แขกอีกคนกลับเข้ามาอย่างที่บ้าน ฟ้าผิดเองล่ะครับที่ไม่ได้หักห้ามใจตัวเองเลย ทั้งที่น้องฮาร์ปก็พูดขอฟ้าไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วด้วย ว่าขอแค่มีพี่เลออนกับผมได้ไหม แต่ฟ้าก็ยัง คนตัวเล็กยังคงนั่งก้มหน้าก้มตา อย่าเมื่อได้เผยปลดเปลื้องในสิ่งที่คนเป็นลูกเอ่ยขอกันเอาไว้ พี่ก็เข้าใจว่าเจ้าฮาร์ปน่ะ เราอยู่ด้วยกันมาแค่สามคนตั้งแต่เกิด จู่ๆดันมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามา และบอกว่าเป็นพ่อ ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป มันจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กสิบขวบไปหมดเลยนะสิ คนตัวเล็กยอมเงยใบหน้าขึ้นมาจนได้ พร้อมทั้งมีน้ำสีใสหล่อเคลือบที่ดูจวนเจียน จะปริ่มหยดออกมาจากหน่วยตาอยู่รำรอ ถ้างั้นฟ้า ฟ้าจะเลิกยุ่งกับพี่เฮฟเองครับ ลูกจะได้ไม่ต้องเสียใจ หยาดน้ำตาใสได้หลั่งรินออกมาจากดวงตาจนได้ คนตัวเล็กที่พยายามฝืนอดกลั้นเอาไว้ตั้งนาน แต่ทว่ามันก็ยังหยดแมะลงบนโต๊ะอาหารอยู่ดี แล้วยังไงต่อ น้องฮาร์ปมีความสุข แล้วตัวเองต้องแอบร้องไห้ไปอีกกี่ปีล่ะ ฟ้าเลือกที่จะร้องไห้ไปตลอดชีวิตเลยหรือ คนเป็นพี่ที่เคล้นถามเอาความจากในใจ จากคนที่นั่งน้ำตาหยดแมะแมะออกมาตรงหน้า โดยน้ำเสียงแข็งขึ้นมาแบบทันควัน ฟ้า ฟ้า ก็แค่ให้ลูกมีความสุขก็พอแล้วล่ะครับ ฟ้าลัง ทุกปัญหามีทางออกเสมอครับ ฟ้าจะพาลูกหนีไปอีกหรือ หรือฟ้าคิดจะหนีพี่ไปด้วยเลยใช่ไหมหืม ประมุขของบ้านต้องยอมผ่อนน้ำเสียงให้อ่อนลงไปด้วย เพื่อจะได้พูดคุยกับคนตัวเล็กตรงหน้าด้วยเหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์ เพราะเขาที่เป็นพี่ชายไม่ได้อยากให้คนเป็นน้องจำต้องทำแบบนั้น อีกทั้งเรออนไม่ได้ต้องการเห็นน้องชายสุดที่รักในสายตาต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจไปทั้งตลอดชีวิตเช่นนี้ด้วย เรออนยอมรับเลยว่าเขาเป็นผู้ที่พ่ายแพ้น้ำตาของน้องชายตนเองเสมอมา ตั้งแต่ได้เสียแม่ผู้ที่ให้กำเนิดไป เรออนก็ได้สาบานกับหลุมศพของแม่เอาไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า เรออนผู้นี้จะเป็นผู้ที่ดูแลน้องชายของตนเองให้ดีที่สุดในชีวิต จนกว่าชีวิตของเขาจะหาไม่ ไม่ ไม่ใช่ค่ะพี่เรออน คนตัวเล็กตอบกลับออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพลางส่ายหน้ารัวๆส่งมาให้กับคนเป็นพี่ เสียงฝีเท้าที่เดินลากสลิปเปอร์ได้เดินกลับเข้ามาถึงในบ้านแล้ว จึงทำให้ทั้งคู่สองพี่น้องต้องหยุดบทสนทนาเมื่อครู่นี้ลงไปโดยฉับพลัน เรียบร้อยแล้วครับ น้องบูออกมารับของเข้าไปในบ้านแล้วล่ะครับ คนตัวเล็กรีบเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าหวาน ก่อนจะเปล่งเสียงเรียกคนตัวโตให้กลับมานั่งลง เพื่อจะได้เริ่มทานอาหารด้วยกันเสียที พี่แหบมาทานข้าวเถอะครับ คนตัวสูงได้เลื่อนเก้าอี้นั่งลงตรงกันข้ามกับคนตัวเล็ก เพราะวันนี้ประมุขของบ้านเลือกที่จะนั่งหัวโต๊ะไปแล้วเช่นเดิม มื้อนี้รบกวนด้วยนะครับ คนตัวโตเอ่ยปากบอกทางคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะ และคนที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับตัวเอง วันนี้นายมีธุระต้องรีบกลับหรือเปล่า คนเป็นเจ้าของบ้านได้เอ่ยปากถามกับคนตัวโตที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่เงียบๆ ไม่มีธุระครับ แต่เดี๋ยวผมขออยู่ช่วยฟ้าล้างจานแล้วค่อยกลับนะครับพี่เรออน เหบได้หันไปสบมองใบหน้าดุดันของประมุขของบ้านนี้ และเอ่ยปากกล่าวตอบพร้อมเอ่ยชิงขออนุญาตอยู่ช่วยเหลือคนที่ตนรักก่อนจะกลับบ้าน อืม ตามใจ ถ้างั้นช่วยฟ้าเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว รบกวนนายขึ้นไปพบฉันบนห้องทำงานหน่อยนะ พอดีมีเรื่องจะขอคุยด้วยนะ เรออนจุดยิ้มมุมปากออกมาแบบเบาบางให้กัน แต่ทว่าเหบที่ได้มองเห็นกลับรู้สึกว่ารอยยิ้มนั้น มันทำให้ตนรู้สึกเย็นวาบไปถึงไขกระดูกสันหลังขึ้นมาเลยทีเดียว หลังจากที่เฮฟได้อยู่ช่วยคนตัวเล็กเก็บกวาดล้างจานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้เดินขึ้นไปหาประมุขของบ้านตามเวลานัด โดยมีคนตัวเล็กเดินนำหน้า เดินไปทางห้องทำงานของคนเป็นพี่ พร้อมกับของในมือได้ถือถาดที่วางเหยือกชากับถ้วยชาเอาไว้สองใบ พี่เลออนครับ ฝากพาพี่เฮฟเข้าไปนะครับ หลังได้ยินคนด้านในเอ่ยอนุญาต คนตัวเล็กจึงได้ผลักบานประตูใหญ่ก้าวเดินนำเข้าไปยังห้องที่มีหนังสือเรียงรายอยู่เต็มห้องสองรางได้เดินผ่านฉากกั้นรายฉลุเข้าไปจึงได้สบเห็นเป็นโต๊ะตัวใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใกล้กับบานหน้าต่างผ้าม่านหรูคนตัวเล็กได้วางถาดที่ถืออยู่ในมือลงบนโต๊ะพี่เรออนกำลังนั่งอ่านเอกสารในมือด้วยใบหน้าเคร่งขรึมอยู่ ฟ้าวางไว้ตรงนี้นะครับถ้าน้ำชาหายร้อนแล้วหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกเรียกฟ้าได้เลยนะครับคนตัวเล็กผินใบหน้าไปเอ่ยปากบอกกับพี่ชายของตนเองเสร็จสรรพเรียบร้อย ขอบคุณครับ พี่ชายได้บอกกล่าวขอบคุณจบคนตัวเล็กจึงคิดว่าสมควรได้แก่เวลาเฟดตัวเองออกไปจากห้องนี้ได้แล้วเช่นกันแต่ทว่าพี่เรออนกลับเรียกรังฟารังเอาไว้กันเสียก่อน เออฟ้าพี่ว่าเอาเยลลี่ผลไม้กับอัลมอนด์อบเกลือไปให้เจ้าฮาร์ปหน่อยดีกว่านะ มื้อดึกพี่เห็นเจ้าฮาร์ปชอบแอบลงมากินขนมไม่มีประโยชน์เป็นประจำเลยนะ เดี๋ยววันนี้มัวแต่นั่งเล่นเกมก็หยิบกินแต่ขนมไร้สาระอีก ได้ครับฟารังจึงรับรู้แล้วว่าพี่ชายของตนเองนั้นคงจะมีเรื่องจริงจังที่ต้องพูดคุยกับพี่เฮฟโดยที่ไม่อยากให้ตนเป็นกังวลใจหรือว่าได้ขึ้นมาได้ยินหรือมารับรู้อะไรด้วยอีกแล้วแต่อย่างว่ายังไงผมก็รู้สึกกังวลอยู่ดีนั่นแหละครับเฮ้อ ถึงแม้จะอยู่ฟังด้วย ฟารังก็คงคิดจะหาทางออกของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ดีหรือเปล่า ถ้าอย่างน้อยก็ขอไปหาเจ้าเด็กงอแงขี้น้อยใจก่อนนอนสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน เหล่านี้น้องฮาบแอบลงมากินขนมขบเคี้ยวช่วงดึกๆมาตลอดเลยสินะเจ้าลูกชายตัวแสบคนนี้ คอยหลังร่างบางออกจากห้องของคนเป็นประมุขของบ้านไปเรียบร้อยแล้วเรออนจึงได้วางเอกสารในมือลงและได้เงยหน้าใช้สายตาคมดุตวัดจับจ้องมองไปยังในตาสีเข้มของคนที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกันในทันที ดื่มชาก่อนสิฟ้าอุตส่าห์ชงชามาให้เดี๋ยวพอเย็นชืดแล้วมันจะไม่อร่อย เฮฟจำต้องยกฝ่ามือที่มันเริ่มจะชื้นเหงื่อขึ้นมาจากยกถ้วยแก้วชาขึ้นมาดื่มลงคอไปอย่างนั้นแต่ทว่าเฮฟกลับรู้สึกว่าถึงความกลืนยากลำบากขึ้นมาอีกครั้งประดุจราวกับครั้งแรกที่เฮฟเคยขอเข้าพบกับคนหน้าเกรงขามหรือที่เรียกว่าท่านประธานอยู่ตรงหน้าเขาเพื่อจะมาขอขมากันเป๊ะๆเลยล่ะ งั้นฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นายยังรักน้องชายฉันอยู่ไหม ประมุขของบ้านโพร่งปากถามออกมาทะลุกลางปล้องด้วยน้ำเสียงราบเรียบดังเช่นวันแรกที่เคยได้พบเจอกันเลย รักครับผมยังรักน้องฟ้ามากๆคนที่ยกถ้วยน้ำชาดื่มอยู่จึงจำต้องรีบวางแก้วถ้วยชาลงไปบนโต๊ะใหญ่ตามเดิมให้เรียบร้อยเสียก่อนเพราะเกรงว่ามันอาจจะหกเลอะเทอะได้ แล้วถ้าฟ้าบอกว่าจะเลิกติดต่อกับนายและก็ร้องขอให้นายเลิกมายุ่งเกี่ยวด้วยแล้วนายจะทำยังไง จะทำตามคำที่น้องของฉันขอหรือเปล่า แววตาคู่คมของท่านประมุขยิ่งจ้องเขม็งมองมายังใบหน้าหล่อเหลาที่ในตอนนี้เริ่มมีอาการตึงเครียดจนเรียวคิ้วโก่งขมวดมุ่นเข้าหากันขึ้นมาในทันที นี่น้องฟ้าคิดจะจากผมไปอีกแล้วเหรอ สิ่งที่พี่ไรออนถามกันออกมา จะให้ผมตอบรับว่าใช่ หรือไม่ใช่กันแน่ ผมต้องตอบว่าอะไรกันล่ะ ฮึ ว่าไง ประมุขของบ้านได้ถามย้ำออกมาอีกครั้งหลังจากเห็นว่าคนที่ได้ยินคำถามไปนานแล้วกลับทำเพียงแค่นิ่งนัน เงียบอยู่กับใบหน้านิ้วคิ้วขมวดเพียงแค่นั้น ผม ผม ริมฝีปากอยากพูดไม่ออกเขาไม่รู้ว่าจะต้องตอบอย่างไรดี ไหนว่ารักน้องฉันมากไง ถ้าเป็นนายจะเลือกทำตามที่คนรักร้องขอ หรือว่าจะเห็นแก่ตัวเองเพื่อรั้งคนที่ตัวเองรักเอาไว้ล่ะ ประโยคที่พี่เรออนคนหน้าเกรงขามได้เอ่ยถามกันออกมา มันยิ่งทำให้ร่างสูงที่อ้ำอึ้งอยู่ก่อนแล้วถึงกับต้องสะอึกกับทางเลือกมากกว่าเดิมเข้าไปอีกเสมือนกับว่าประมุขของบ้านได้ตอกย้ำถามกันออกมาเลย ซึ่งไม่ว่าผมจะเลือกกับคำตอบไหนมันก็เหมือนจะไม่ดีสักทางเลยไม่ใช่หรอ เฮ้ นายก็รู้ดีนี่ว่าคนที่เป็นพี่ชายคนโตน่ะ รักน้องตัวเองมากขนาดไหน ร่างสูงที่ได้ฟังคำนั้นออกมาเริ่มกดใบหน้าให้ต่ำลง นายเคยรู้ไหม ว่าฟารังน้องชายของฉันน่ะ ต้องเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยวซึ่งกว่าฉันจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าฉันจะสามารถเลี้ยงดูน้องโดยตัวเองได้อย่างดีก็จนตาเฒ่าเห็นแก่ตัวคนนั้นเลือกเฉดหัวน้องชายฉันออกจากบ้านมาแล้ว เหตุที่ทำได้เพียงแค่นั่งเงียบฟัง และฉันก็รู้มาตลอดด้วยว่าน้องฉันน่ะต้องใจสลายมาอย่างนับครั้งไม่ถ้วนกับเรื่องของความรัก ซึ่งเป็นความรักที่ฟารังต้องเป็นฝ่ายที่ แอบรับแค่เพียงข้างเดียวตลอดมาด้วยซ้ำร่างสูงยิ่งได้ยินเสียงที่มีอำนาจเอ่ยปากบอกแกมกดดันกันออกมาเหตุยิ่งรู้สึกต้องกดดันจนต้องกดหน้าต่ำลงจนแทบจะก้มหน้าให้จมมิดชิดลงไปที่หน้าอกอยู่แล้วฉันว่านายน่าจะเข้าใจนะ ว่าฉันจะสื่อว่าอะไร เพราะนายก็มีพี่ชายที่สามารถทำเพื่อน้องแบบนายได้ทุกอย่างเช่นกันนี่ เสียงสมาร์ทโฟนของเจ้าของบ้านสั่นดังครืดคราดอยู่บนโต๊ะใหญ่ บทสนทนาก่อนหน้าของทั้งคู่จึงได้จำต้องยุติลงไปก่อน สายตาของเฮฟดันเหลือบไปเห็นรายชื่อที่ปรากฏเด้งขึ้นมาอยู่บนหน้าจอ เจ้าลูกหมาน้อยจอมแสบ เพราะว่าเฮฟนั้นเอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตากลายเป็นคนบื้อใบ้รับประทานตั้งแต่ตอนที่ตอบคำถามของพี่เรออนไม่ได้เลยสักคำ ว่าไงไอ้ขี้ดื้อ เจ้าของบ้านเปิด speakerphone อาจจะคงเพราะอยากให้คนที่นั่งก้มหน้างุดอยู่ได้ฟังเสียงของเจ้าลูกชายของตนเองด้วยสินะ เลออนบอกให้มัมมาหาฮาร์ปเหรอ ฮาร์ปก็บอกว่าจะนอนบ้านน้องบูแล้วนี่ ไม่อยากเจอมัมมี่ตอนนี้ด้วยอะ แล้วฮาร์ปทำไมไม่อยากเจอมัมมี่ล่ะหืม ลายนั้นน่ะ พอรู้ว่าฮาร์ปเอาแต่แอบย่องลงไปกินขนมไร้สาระเป็นมื้อดึก ก็รีบกุรีกุจอออกไปหาเลยนะ เลออนขี้โกงอ่ะ ไหนสัญญากันแล้วว่าจะไม่บอกมัมมี่ไง ก็วันนี้ฮาร์ปดื้อไง แล้ววันนี้เราเป็นอะไร เธอกำลังทำให้น้องฉันต้องร้องไห้อยู่นะ รู้ตัวบ้างหรือเปล่า นี่เจ้าฮาร์ปฟังอยู่หรือเปล่า เราน่ะเคยรู้สึกผิดบ้างไหม ไหนเคยพร่ำบอกว่าจะไม่ทำให้มัมมี่เสียใจไงฮึ เลออนก็ไม่เข้าใจฮาร์ปเหมือนกันนั่นแหละ ห้ามกดวางสายนะ ถ้าเธอกดวางสายก็ไม่ต้องข้ามฟากกลับเข้ามาในบ้านของฉันเลยนะ อะไรฮะก็ผิดตลอดนั่นแหละ ฮาร์ป ไหนเราเคยบอกว่าเราโตแล้วไง บอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าจะดูแลมัมมี่น่ะ แต่นี่เธอยังทำน้องชายฉันร้องไห้อยู่เลยนะ เธอเป็นหลาน ฉันก็รักเหมือนกัน แต่น้องชายฉันก็ต้องรักมากกว่านายถูกไหม ถ้าฮาร์ปมีน้องหรือมีคนรัก ฮาร์ปจะเข้าใจ ฮาร์ปจะไม่มีมันทั้งสองอย่างนั่นแหละ ไอ้ดื้อเอ้ย ลงไปหาน้องชายฉันเลย ถ้าฉันเห็นว่าน้องฉันเดินร้องไห้กลับเข้าบ้านมานะ ฉันจะเดินไปหาเธอเอง เข้าใจไหม คิดว่าเลออนจะเข้าใจฮาร์ปมากกว่าใครซะอีก แต่ไม่เลย ไม่เคยเลย เลออนก็ไม่เคยเข้าใจฮาร์ปเหมือนกันนั่นแหละ ฮาร์ป เจ้าฮาร์ป น้ำเสียงของเรออนเริ่มอ่อนลง พางพูลมหายใจออกมาด้วยความแผ่วเบา ใช่สิก็มันไม่สำคัญไง มันเลยไม่มีใครต้องการมันมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่ ก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะตัดจบลงไป เฮฟที่พลันได้ยินหลุดเสียงสะอื้นไห้มาจากปลายสาย เจ้าลูกชายของเขาคงจะต้องเกิดอาการเสียใจมากแน่ๆ ซึ่งในตอนนี้ความรู้สึกของเฮฟมันช่างรู้สึกผสมปนเปไปซะหมด เสมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ประเดประดังเข้ามาฟาดเข้าที่หัวกระบาลเขาอีกครั้งเลยก็ว่าได้ แล้วที่คนเป็นลูกพูดออกมาแบบนั้น ประดุจราวกับว่าเกิดความน้อยอกน้อยใจใส่กัน ใช่สิ ก็ฮาร์ปมันไม่สำคัญไง เลยไม่มีใครต้องการมันมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่ ประโยคนี้คืออะไร ผมสมองตื้อบ้องอึ้ง จนมันจุกหน่วงที่หน้าอกไปหมด เฮฟกำลังเรียกสติตนเองกลับคืนมาได้อีกครั้ง หลังจากได้ยินเสียงของพี่เรออนเปล่งเอ่ยปากถามกันออกมา รับไหวหรือเปล่า ลูกชายนายนะ ฉันเลี้ยงลูกนายจนเสียคนไปแล้วจริงๆ เพราะกลัวว่าหลานจะขาด ก็เลยตามใจจนเกินไป เขาอยากได้อะไร ฉันก็หามาประเคนให้หมด เฮ้อ จนฟ้าต้องเป็นฝ่ายห้ามปรามฉันตลอด ทีนี้เลยกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจไปแล้ว พอทูนหัวแบบเรออน พลูลมหายใจออกมาอีกครั้ง หลังจากที่โดนคนเด็กชิงตัดวางสายไปกันเสียก่อน เรออนจึงต้องบอกกล่าวออกมา อย่างเชิงขอโทษขอโพยกับพ่อแท้ๆตรงหน้าในทันที นายลองไปคิดดูเองก็แล้วกัน ถ้ายังมั่นใจว่ารักน้องชายฉันอยู่ ประมุขของบ้านฉายแววตาจริงจังก่อนจะพูดต่ออีกครั้ง ฉันแนะนำว่าให้ดื้อดึงแล้วก็พยายามรั้งฟ้าเข้าไว้ แล้วค่อยๆหาวิธีจัดการกับเจ้าเด็กดื้อเถอะ แต่ก็คงอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ อาจจะอีกนานเลยล่ะ รอไหวหรือเปล่า อ๋อครับ แต่ฟารังน้องชายของฉัน ยังรอนายมาตลอดเลยนี่นะ ใช่ไหมเฮฟ ประโยคสุดท้ายจากเรออนที่กล่าวประโยคเมื่อกี้ ซึ่งมันดูแอบแฝงไปด้วยความกดดันให้กับคู่สนทนาที่ฟังอยู่จบลงไปแล้วนั้น ประมุขของบ้านจึงเลือกที่จะเอนหลังพิงลงไปกับพนักเก้าอี้ตัวโตดังเดิม พลางปลายหางตามองไปยังคู่สนทนาที่ในตอนนี้เจ้าตัวยังคงเอาแต่นั่งนิ่งเงียบเฉียบอยู่แบบนั้น หรือผมจะกดดันเขามากเกินไป แต่แล้วยังไงล่ะ เพราะน้องชายของผมยังรอเขาคนนี้มาคนเดียวตลอดได้เลยนี่ ทั้งที่คนคนนี้ก็มีคนอื่นเรี่ยราดเรื่อยมาด้วยซ้ำไป เฮ้อ แต่ถ้านายคิดว่ามันเหนื่อยจนเกินไป หมดแรงจะสู้แล้วละก็ ฉันแนะนำเลยว่าให้รีบปล่อยมือซะ แม่ลูกเขาจะได้ไม่ต้องมาร้องไห้ด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉันก็ไม่ชอบให้น้องชายและหลานฉันเสียใจเลยสักนิดเดียว คนเป็นประมุขได้เห็นคู่สนทนาก็ยังคงเอาแต่นั่งนิ่งเงียบกริบ จึงเป็นฝ่ายเอ่ยปากต่อเสียเลย นายคิดว่าเด็กสิบขวบที่โตมาจนหาเงินได้เองครั้งละจำนวนไม่น้อยได้ขนาดนี้ เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาเห็นแม่ตัวเองต้องลำบาก ก็เลยไม่อยากให้แม่สุดที่รักของตัวเองต้องมาเหน็ดเหนื่อยยังไงล่ะ จะยอมเป็นฝ่ายที่ต้องทำงานหนักๆเสียเอง เพื่อให้คนเป็นแม่ได้อยู่กับตัวเองได้ตลอดเวลายังไงล่ะ แล้วรู้สึกยังไง ถ้าหากวันหนึ่งวันใดอยู่ๆ ก็จะโดนแย่งของรักของหวงไปจากกัน กลัวว่าตัวเองจะถูกลดความสำคัญลงไป เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของเราเลยใช่ไหม นายคิดเหมือนกันกับฉันหรือเปล่าล่ะ คนเป็นประมุขพูดจบก็ได้ละสายตาไปจากใบหน้าอึมครึมที่เอาแต่ปล่อยแผ่รังสีมาคุออกมาแบบไม่หยุดหย่อน แต่ทว่าร่างสูงนั้นก็ยังคงนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดผูกกันเป็นปมอยู่ที่เดิม เรออนที่ได้ทิ้งตัวพิงลงที่พนักเก้าอี้ตัวโตโดยท่าทางนั่งอย่างสบายๆเริ่มขยับนิ้วแกร่งกดยุกยิกกับสมาร์ทโฟนขึ้นใหม่อีกครั้ง ฟ้า เจ้าฮาร์ปยอมออกมาเจอเราหรือเปล่า ครับพี่เลออน ตอนนี้อยู่ในห้องนอนของน้องบูแล้วครับ ฝากดูแลหน่อยละกัน ฉันเผลอขึ้นเสียงใส่ไปนะ ใจเสียแย่แล้วละมั้งนั่น มีหน้าล่ะ ถึงเดินร้องไห้ยอมลงมาหากัน จนฟ้าตกใจแทบแย่เลยครับ โทษที พี่เผลอทำหลานปล่อยโฮไปแล้วสินะ อืม ฟ้าเข้าใจครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องฮาร์ปหลับแล้ว ฟ้าค่อยเดินกลับบ้านนะครับ ก็ให้กลับมาด้วยกันเลยสิ ไปรบกวนบ้านคุณบาโรทั้งวัน เกรงใจเขาแย่ ไว้เดี๋ยวฟ้าจะพาลูกกลับนะครับ ลูกเธอน่ะดื้อจะตาย โกรธฉันจนไม่ยอมกลับมาดีๆเป็นแน่ บอกไปก็แล้วกัน ว่าช่วงพักร้อนที่จะถึงนี้ ฉันจะพาไป The Florida Aquarium แล้วก็บอกเจ้าฮาร์ปด้วยว่าไม่ต้องรับงานเพิ่มด้วยนะ ครับพี่ไลออน หลังจากกดวางจากปลายสาย สายตาคู่คม ก็ได้สบมองไปยังคนที่ยังคงนั่งคิดหนัก ว่าจะตัดสินใจทางไหนดีกับคู่แม่ลูกคู่นี้ ลูกนายน่ะต้องมีของแลกเปลี่ยนเสมอ เป็นนักธุรกิจตั้งแต่สี่ขวบเชียวนะ <laughs> คนที่นั่งซึมกระทืออยู่ได้สบมองไปยังคนที่นั่งเงียบอย่างใช้ความคิด จนกระทั่งคนที่นั่งนิ่งเงียบมานานแสนนาน ยอมปริปากถามในสิ่งที่ตนยังรู้สึกคับข้องใจอยู่เช่นกัน พี่เลออน น้องฮาร์ฟสนิทกับน้องบูมากเลยเหรอครับ ใช่ เพราะบ้านนั้นเขาย้ายมาอยู่ตอนเจ้าฮาร์ฟมันได้เจ็ดขวบ และเขาก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายวัยเจ็ดขวบเหมือนกัน เห็นบอกว่าเลิกกับแฟนมั้ง แล้วฝั่งตัวเองพร้อมกว่า เลยมาซื้อต่อบ้านหลังตรงกันข้าม แต่ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงดูลูกจนต้องน้องบูเอาแต่ตามติดต้อยเจ้าฮาร์ป ก็เลยอยู่ด้วยกันจนสนิทกันไปเลยนะสิ แล้วเออพ่อน้องบูล่ะครับ คนตัวโตได้เรียบเรียบเคียงเคียงเอ่ยถามกับประมุขบ้าน อ๋อ คุณบาโรน่ะเหรอ ฝ่ายนั้นน่ะ ตามจีบฟ้าชัดเจนมาตลอด พอน้องบลูมาอยู่ที่นี่ มากินข้าวกับเจ้าฮาร์ป มาเล่นกับเจ้าฮาร์ปจนหลับนอนอยู่ที่นี่เป็นประจำ แต่คุณบาโรเขาบ้าทำงานหามรุ่งหามค่ำ บางวันก็มารับน้องบูกลับไปในตอนเช้า บางทีก็นู่น ฝากไว้สองสามวันถึงมารับกลับทีนะ ครับ ประมุขของบ้านเดรีตามองลงจับจ้องคนที่ตรงหน้า ตอบรับเพียงคำสั้นๆเท่านั้น แต่คุณบาโรเขาลุกจีบฟ้า จนฉันยังบอกให้น้องฉันยอมใจอ่อนลงให้เขาบ้าง และลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองมีความสุขอยู่บ่อยครั้งเลยนะ แล้วค่อยมีน้องให้เจ้าฮาร์ปกับน้องบลูกันอีกสักคน เท่านี้ก็ลงตัวเป๊ะกับครอบครัวสุขสันต์ เจ้าของบ้านได้สังเกตสีหน้าคนตัวโตฝั่งตรงข้าม ที่ในตอนนี้เจ้าตัวมีใบหน้าเริ่มอึมครึม หนังน้ำตาตกในไปเรียบร้อยแล้วแน่ๆ แต่ฉันจะบอกให้นายรู้ไว้ว่า น้องชายฉันน่ะ ดื้อรั้นไม่ต่างกันกับเจ้าฮาร์ปเลย รักแต่คนเดิมๆ จนฉันเหนื่อยใจแทน จะทุ่มเทเพื่อรักอะไรกันขนาดนั้น ตั้งเป็นสิบสิบปีเลยนะ แถมยังบอกกับฉันตลอดด้วยว่า ถ้าไม่ใช่คนคนนั้น ฟ้าก็คงรักใครไม่ได้อีกแล้วล่ะครับพี่เลออน นายว่าไงล่ะ คนคนนั้นน่ะ คนที่เอาแต่นั่งก้มหน้า จึงยอมเงยหน้าขึ้นมาสบมองเรออน ด้วยสายตาที่เหมือนกับจะมีม่านน้ำตาบดบังกันอยู่เต็มปรี แต่ยังคงอดกลั้นเอาไว้ เพื่อไม่ยอมให้มันได้ไหลรินออกมาได้อย่างง่ายดาย ฉันว่านายกลับไปพักเถอะ ขอบใจที่มานั่งคุยเป็นเพื่อนฉันนะ ประมุขของบ้านได้ตัดกล่าวจบขอบคุณ พร้อมกับบอกลาส่งแขกอย่างไกลๆ ก่อนที่คนตัวโตที่มีใบหน้าเคร่งขรึมอึมครึมมาตลอดทั้งวัน จะเป็นฝ่ายเดินเลยฉากกั้นห้องไป ประมุขของบ้านก็ยังส่งเสียงเปรยให้ได้ยินกันอีกครั้ง ตัดสินใจให้ดีละกัน แล้วค่อยมาให้คำตอบกับฉัน หวังว่าคำตอบของนายจะคุ้มค่ากับน้ำตาของหลานฉัน ที่เขาต้องเสียใจขนาดนี้ เพราะมันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะเฮฟ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อความอร่อยนะคะ และก็ถูกใจกดแชร์กดไลค์เพื่อคนที่คุณชอบ และก็ได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในช่องทางนี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ